เอาเย็นเบียร์
สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจาโกบ่าวเล็กนะครับ
ฮะ
บรรยากาศค่ำคืนนี้ครับ เสียงจิหลีจิรอ
ได้ได้ได้
นะครับ หลังบ้านนะครับ กับบรรยากาศนะครับ
กี่โมง
ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนครับพี่น้องหนาฝนก็จริงครับ
ก็จะรับกี่โมงเนี่ย
พาพี่น้องมาพบกับ
ได้ได้สำหรับเพื่อนเบียร์ได้หมดเลย
เมนูตำถาดเด้อพี่น้องเด้อตำถาดนะครับตำเองกินเองครับ
มาไหม
ผักทุกอย่างปลอดสารพิษนะครับ
มาไหมนี่
อ่ะกินให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
ยังไงจะออกเวรแล้วนี่
คำแรกพี่น้องเอ้ย มามายังมาแรงกินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
รับกี่โมงแล้วนี่
หอยกับหอยหน้าเด้อครับนี่หอยเชอรี่
ตามมาทุ่งกี่โมง
บ่ได้ซื้อเด้อครับนี่
ไม่กินหรอก
อืม แจ๋วพี่น้อง
ไปไหน
โอมลึดโอมลึด
เดี๋ยวผมไปก็ได้
อื้อหือ แจ๋ว
ระดับผมแล้ว
ตามด้วย ผักโหระพาพี่น้อง
เออเออเออ เนี่ยคุณจะไปพร้อมรถบัสบอก
เอาเอาพี่น้อง ห่อเยี่ยมห่อเยี่ยม
โอเคโอเค
ห่อเยี่ยมให้พี่น้องเบิ่งกัน
ออกมารับเรียนยัง เอาทำไมช้ายังไง ปิดปิดปิดเขาขันเข้าแล้วเขาก็ปิด
อื้อหื อ
เขาเข้าแล้วเขาก็ปิด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ สนับสนุนโดย โกบองโกบอง
มามาออกมาก่อน
กระปุกละสิบบาทพี่น้อง ซอยกันนะครับ
สามคนนี่แหละจ่าโก
ก่อนสิบ้าพี่ล่าน้องเอาจะค้ำพี่น้องเอาจะค้ำมันสั่นโพด
ใช่ จ่าโกจะไอนี่แหละ
สองเข้ากับดำเนินการมาสี่ห้าเดือนแล้ว คนติดตามก็ร้อยกว่าคนแล้วขอบคุณหลายๆด้วยครับ
แค่นี้แหละ
เอา คำตาสวดให้พี่น้องเบิ่ง บักพริกตำบ่แหลกพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับห้องจ่าโกบ่าวเล็กครับสวัสดีครับ